โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะฮะ <coughs> ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะมิสเตอร์โบเกมเมอร์นะฮะ หรือว่านายบุญนั่นเองครับวันนี้ก็ มาเจอกันอีกแล้วเกมไหมครับเช่นเคยนะครับ เป็น part นี้เป็น part ที่ 3ป่ะ3หรือ2สัก part นี่แหละครับ แล้วก็ คือผมมาเล่นนอกรอบก็คือมาตัดต้นไม้รอบๆแค่นี้เอง นะฮะก็ได้ไม้มาประมาณแค่เนี้ยประมาณแค่เนี้ยแค่นี้เอง แล้วก็ คือยังไง ปึ๊บเอาไหม เราจะขึ้นไปทำบ้านกันต่อนะฮะจาก part ที่แล้ว นะฮะแล้วก็ตรงนี้โอเค เดี๋ยวใช้ดาบขุดดีกว่าเร็วหน่อย อึ๊บโอเค พอดีใช่ไหม1 2 3 4 1อึ๊บ 1 2 3 4โอเค โอเค แล้วก็ตรงนี้ เอาแบบไม่ต้องใหญ่มากนะครับบ้าน โอเคแล้วก็ตรง เฮ้ยเดี๋ยวเอาไหม โอเคแล้วก็ตรงนี้ เราจะทำประตูตรงไหนดี ตรง นี้นะ ตรงนี้สักตรงนี้แล้วกัน ประตูตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้โอเค แล้วก็ตรงนี้ ชึบ ชึบ เดี๋ยวดิไอ้ชายเดี๋ยว ไอ้ชายเดี๋ยว โอ้โห ตรงนี้โอเค แล้วก็ ตรงนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็ อันนี้ โอเคได้แล้วนะฮะแล้วก็มาตรงนี้ ตรงนี้ก็ ทำไว้ตรงแบบนี้แล้วก็ แบบนี้แล้วกัน สัก2สแต็กก่อน โอเค แล้วก็มาติดตรงนี้ เดี๋ยว ยังไงดีอะ ตรงนี้ก็ ไม่เป็นไร เดี๋ยว ปุ่มมันเล็กไปปะ โอเคเดี๋ยว ตั้งค่าสัก นิดหน่อยนิดนึงนะฮะ โอเค ขนาดนี้ก็น่าจะพอ โอเคแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้จะทำเป็นยังไงดีอะ ตรงนี้ทำอย่างนี้ โอเค แล้วก็ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวทำข้างในบ้านก่อนดีกว่า ทำข้างในบ้านก่อนดีกว่าแล้วกัน แล้วก็ค่อยทำข้างนอก งั้นมันจะวุ่นวายนะฮะ โอเคจะทำ ขวานก่อน โอเคได้ละ ตรงนี้ก็ ยังไงดี เราจะไปปิดตรงโน้นแล้วกัน ตรงนี้ก็เป็นอะไร เดี๋ยวดิเอ้ยเดี๋ยวเอ้ย โอเค แล้วก็มา เป็นตรงนี้ เอ้ยอย่าพึ่งดี โอ้โหอะไรวะ แล้วก็นี้ครับ อุ๊ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว มันชักจะไปยังไงกันใหญ่แล้วนะ มันชักจะไปยังไงแล้วนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สักแบบนี้แล้วก็ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ด้วย ก็ตรงนี้เอาอันนี้ แล้วก็มา ตักตรงนี้ตรงนี้ใช่ปะ แล้วก็ปักตรงนี้ แล้วก็มาอันนี้ทึบ หน่อยไปดิ แล้วก็มา เดี๋ยว โอเคอันนี้ แปะไป แล้วก็เอาอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ ตรงนี้ก็ต้องอยู่ตรง นี้โอเค เดี๋ยวมืดแล้ว เหมือนเดิมครับ นอน หวังว่าพันนี้คงจะทำ บ้านเสร็จ นะ โอเคเดี๋ยวไปขุดทราย ไปทำกระจกกันดีกว่า เดี๋ยวขุดตรงนู้นดีกว่านะ ตรงนู้นน่าจะดีกว่า โอเคแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้โอเค อึบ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 ชึบ ฟึบโอเค โอเคตรงนี้ โอเค ขึ้นไป ตรงนี้แต่ตรงนู้นดีกว่า โอ้โหมันเยอะแยะโอเคไปตักตรงนู้นดีกว่า ไปตักทรายนะโอเค ชิบ บอกเลยครับ channel นี้นะฮะ ผมเนี่ยจะทำตั้งแต่ปีที่แล้วละ แล้วก็เพิ่งจะได้มาทำก็ ไม่เป็นไร นะฮะก็ถือว่าได้ทำสิ่งที่เราอยากทำมาตั้งนาน นะฮะ channel เนี่ยผมอยากทำตั้งนานแล้วแหละ นะฮะแต่ก็ไม่ได้ทำสักที คืออุปสรรคมันเยอะไงก็แบบ ก็เลยต้องแบบ ก็เลยไม่ได้ทำสักทีนะฮะ เพิ่งจะมาได้ทำก็ ปีนี้แหละฮะ โอเค ตรงนี้ปลูกตรงซ้ายไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวนะ อันนี้โตแล้ว อันนี้โตแล้วอ่ะ มี โอเค อันนี้มีเยอะเยอะ อีกเยอะ อีกเยอะ ได้เยอะ โอเค ตรงนี้ แล้วก็ อันนี้ ชึบ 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 โอเค แล้วก็อันนี้ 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 แล้วก็ อันนี้ แล้วก็ไปสร้างบ้านต่อ นะฮะ ถามว่าบ้านผมนี่มีความสวยไหม บอกเลยว่าไม่ครับผมนะ โคตรเละ โคตรพัง โอ้โห <coughs> ก็ใส่สายลงไป ฮึบ อบ อบ ลงไป โอเค แล้วก็ใส่ ฮึบ พอ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เท่าไหร่แล้ววะ เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ รู้สึกปวดตานิดๆนะ โอเค แล้วก็อย่างนี้ โอเค แล้วก็อันนี้ เอ้ย อันนี้ อันนี้ โอเค เดี๋ยวดีวะ โอเค อันนี้ เดี๋ยว อันนี้ โอ้ ยิ่งดึกยิ่งหลอน 5 ทุ่มกว่าจะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย แม่เจ้า โอ้โห แล้วแบบ ผมก็ถ่ายมาแล้ว ตั้ง กี่ part แล้วเนี่ย part แรกก็ ไฟล์เสียนะฮะ part 2ก็ วีนี้ก็เสียหายเองนะฮะ โอ้โห สุดยอด สู้ๆครับผมอะชีวิต caster เป็นอย่างนี้นะฮะ ก็จะปีใหม่แล้วนะฮะ ผมก็อยากได้สัก 20 sub ก่อนจะปีใหม่ก็ ช่วยๆกัน sub กันหน่อยนะฮะ เอาเป็นว่าเป็น เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกัน นะฮะ ผมก็ทำมา ประมาณเดือนกว่าใช่ไหม ถ้า ครบ300 sub นะครับ มี กิจกรรมแจกบัตร